เฮ้อ หอมมาก รสดีไก่ทอด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบครับ ขอโทษครูขอถามหน่อยที่บ้านเป็นทหารหรือเปล่า
อืมไม่ครับ
ที่บ้านมีใครเป็นทหารไหม
ไม่มีครับ
เหรอ
ครับ
ฟังนะฟังยังไม่ได้
อ่าครับครับครับ
ชอบแต่คราวนี้เนี่ยเวลาหยิบไก่ทอดมา พอกินให้คนดูให้ตาให้กล้องมันเห็นหน้าเราเราเรากินแบบไม่สนใจใครอ่ะไม่สนใจโลกอ่ะเข้าใจไหมกินเลย อยากจะกินลงไปรถเมล์พวกกินอ่ะอารมณ์แบบนั้นเลยนะกินอืมอืมกินเลยอย่างนี้เลยเน้น feel นี้เน้น
ครับผม
feel reality ขออีกทีหนึ่ง
ครับ
พร้อม action
ว้าว หอมมาก รสดีไก่ทอด
เดี๋ยวก่อนมันกินไก่มันติดคอเหรอมันฝืดคอเหรอพอกิน มันจะกลืนลงไปเนี่ยมัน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 ติดคอหรือไงวะโลกฮะทำไมวันมันจะเข้าแบบ มันมันทรมานมันโดนบังคับให้กินอ่ะ
มันกลืนยากคำใหญ่ครับ
เออทำอะไรก็ต้องคิดให้ละเอียดเลยเนี่ยไม่ใช่ นี่คือเหมือนเหมือนโดนบังคับให้กินยา
ครับผม
เออไอ้ร่ำ
อีกรอบครับ
เออ ไม่มีไม่ปล่อยเว้ย พร้อม
ครับ
action
ว้าว หอมมาก รสดีไก่ทอด
โอเค
ครับผม
ถ้าฉันเลือกเอานักแสดงที่เน้นแบบฮาฮาเรียลิตี้เธอเป็นหนึ่งใน top five ถ้าฉันจะเลือกผ่าน มาดู